สวัสดีครับ ผมเอิร์ธพิเศษโปรนะครับ มาจากทีม Armory Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว ZOWIE XL 2546K นะครับ ที่พัฒนามาจากซีรีส์ XL 2546 ตัวธรรมดาครับ แล้วก็จะมีความแตกต่างยังไงเราไปดูกันนะครับ ก็เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยคือปุ่มที่อยู่ภายในหน้าจอนะครับ โดนย้ายมาอยู่ข้างหลังจอนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มที่ใช้ง่ายกว่าเดิมนะครับ สำหรับตัวผม ก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ที่วางหูฟังนะครับ ตอนแรกมันจะ จากเดิมจะเป็นอยู่ข้างๆของจอนะครับ โดนย้ายมาอยู่ภายข้างหลังให้หมดครับ สำหรับ XL 2546K ครับ ก็ มาดูด้านหลังครับที่เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว XL 2546K นะครับ จากเดิมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเข้ามาหากัน แต่พอเป็นตัวนี้ก็เป็น นูนขึ้นแล้วทำให้ดูเรียบง่ายขึ้นแล้วหรูหราขึ้นครับ ก็เรามาดูส่วนที่เป็นแผงกั้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็คือดูเรียบง่ายกว่าเดิมขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ ตัวถอดเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบ ล็อกตัวล็อกเข้าไปนะครับ เราสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้ง่ายกว่าเดิมที่การง่ายกว่าการไขน็อตนะครับ แล้วถ้าเกิด ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆไม่ต้องกลัวครับมันจะมีผ้ากำมะหยี่ที่กันรอยไว้นะครับ ตรงตัวนี้นะครับ แล้วหลังจาก เราถอดออกมาเสร็จเราจะสามารถใส่กลับคืนก็กดเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ แล้วเราก็กดลงครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ แค่นี้ครับ ก็สำหรับตัว XL 2546K นะครับ แล้วก็ XL 2546 ตัวธรรมดาครับ ขนาดจอก็จะเป็น 24.5 นิ้วเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัว ใหม่นี่จะเป็นตัว DyAc พิเศษนะครับ เป็น DyAc Plus ที่ต่างจาก DyAc ตัวธรรมดา เราก็จะมาดูฐาน รับจอกันนะครับ 2 ฐานที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ตัว XL 2546K ก็จะเป็นฐานที่แคบลงมาครับทำให้มีพื้นที่ในการวาง แผ่นรองเมาส์เพิ่มขึ้น ต่างจากตัวเก่าที่ไม่สามารถปรับเลื่อนไปไหนได้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูกันว่ามันสามารถเลื่อนได้ยังไงนะครับ ก็ เมื่อเรา วางได้ขนาดนี้เราก็สามารถวางพื้นที่แผ่นรองเมาส์ได้มากขึ้นจากเดิมมาก แล้วสำหรับคนที่ถนัดก็จะเป็น วางเมาส์วางคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ จะขอแนะนำว่า ปุ่มเมนูนะครับที่เราจะเปิดมาหน้าแรกนะครับสำหรับ คนที่ชอบตั้ง Color Vibrance นะครับ ถ้าเรากดปุ่มเมนูขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นโชว์หน้าแรกเลย มันเป็น การตั้งค่าที่คนส่วนใหญ่มักตั้งค่ากันนะครับ จะเป็น Color Vibrance และก็ Black Equalizer นะครับ ซึ่งจะอยู่ในหน้าแรกที่การเข้าถึงง่ายนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาในหน้าต่างเมนูนะครับ เราก็สามารถเลือก โหมด Color Picture Save Display และก็ Custom System ได้ตามที่เราต้องการปรับที่เรามองง่ายที่สุดนะครับ ก็จะมี Color ก็จะมี Black Equalizer นะครับ แล้วก็ Color Vibrance แล้วก็ Low Blue Light อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าตามที่เราถนัดได้เลยครับ ก็สำหรับส่วนตัวนะครับผมชอบอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือเจ้าตัวฐานนะครับที่สามารถปรับ ให้มีการวางพื้นที่อุปกรณ์ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเจ้าตัว DyAc นะครับที่ทำให้ผมมองง่ายขึ้นและการ ยิงทำให้ผมเวลามองเห็นศัตรูง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้าตัว ZOWIE XL 2546K นี่นะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่ามันดีมากเลยนะครับ แนะนำเลยสำหรับสาวกสาย FPS นะครับ ผมแนะนำว่าของมันต้องมีตัวนี้เลยนะครับ